ครอบครัวธรรมธนมงคลและครอบครัวคำพึ่งก็ได้ถือเอาฤกษ์ดีวันนี้ครับ จัดพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบุคคลภายในครอบครัวครับ ที่บ้านเลขที่ ห้าร้อยห้าสิบห้าทับห้าสิบห้า หมู่ที่ สิบ ซอยบางปลา ยี่สิบทับหนึ่ง ถนนเทพารักษ์ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายวัลลภคำพึ่งและนางสาวจิตราวดีธรรมธนมงคล สองสามีภรรยาก็ได้จัดพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ บนเนื้อที่กว่า สอง ไร่ครับ ซึ่งเป็นวันเลิกงามยามดีขึ้น สามค่ำเดือน เจ็ด ภายในงานได้จัดให้มีพิธีพราหมณ์ บวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ โดยได้นิมนต์พระครูวิสุทธิสมุทรคุณ หรือหลวงพ่ออนันต์ เจ้าอาวาสวัดบางพลีน้อย พร้อมด้วยพระสงฆ์อีก เก้า รูป มาสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ครอบครัวและแขกที่มาร่วมงาน จากนั้นก็ได้ร่วมถวายภัตตาหารเพล จตุปัจจัยไทยธรรม และกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล จากนั้นได้นิมนต์ท่านพระครูวิสุทธิสมุทรคุณมาประพรมน้ำมนต์พร้อมลงอักขรยันต์เศรษฐีและเจิมประตูหน้าบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีคณะสิงโตและมังกรก็มาร่วมภายในพิธีด้วยครับ พร้อมมีการจุดประทัดหน้าบ้านเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยในการขึ้นบ้านใหม่ ส่วนบรรยากาศทั่วไปก็มีบรรดาเพื่อนสนิทมิตรสหายตลอดจนผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับทางคณะเจ้าภาพ ก็เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีในการขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้เป็นจำนวนมาก ทางเจ้าภาพก็จัดให้มีอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆไว้คอยบริการกับแขกที่มาร่วมงานได้รับประทานกัน ส่วนในภาคกลางคืนทางเจ้าภาพก็จัดให้มีงานเลี้ยงปาร์ตี้เพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักตลอดจนแขกที่มาร่วมงานได้ร่วมเลี้ยงฉลองพบปะในการขึ้นบ้านใหม่อีกด้วยครับ ทั้งนี้นายวันลบคำพึ่งและก็นางสาวจิตราวดีธรรมธนมงคลปัจจุบันก็ประกอบธุรกิจด้านอพาร์ตเมนต์คำพึ่งตั้งอยู่ในซอยไทยประกัน หนึ่ง สอง และ สาม โดยทั้งคู่ก็มีบุตรสองคน ทั้งคู่ก็มีอุปนิสัยใจดีมีน้ำใจแล้วก็รักเพื่อนฝูงครับ โดยดูจากการจัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ พบว่ามีบรรดาเพื่อนสนิทมิตรสหายตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่ ต่างเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้เป็นจำนวนมากครับ
พึ่งวันนี้เลิกงามยามดีได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่บ้านคำพึ่ง ขอขอบคุณ แขกสหายญาติมิตรแล้วก็สสสมุทรปราการทั้งหมดที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วย มาณที่นี้ด้วยครับ